สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ก็เช่นเคยครับผมมานำเสนอแนวทางตัวเลข ตำลาว พ่อไพบูลย์ครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ สำหรับงวดวังหันครับพี่น้องเนาะ พ่อกระจัดที่เป็นเลขมาครบบนครับผม มาครบบนแล้วก็ เด่นบนครับผม ถือว่ามาเด้อครับผมเพราะว่า งวดว่างหันออกเลขเบิ้ลครับพี่น้องเนาะ เลขบนออก277ครับผม เลขล่างออก42ครับพ่อนี่จะเป็นสายบนอย่างเดียวเด้อครับผมพ่อไพบูลย์ครับ เลขมาครบบนนี่ ถ้าบ่เบิ้ลนะครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์ว่าก็จะต้องเข้าแล้วครับผม บ่2ตัวกับ3ตัว ครับนี่เพิ่นมีทั้ง2ทั้ง7แต่ว่าบังเอิญว่า7นะเป็นเลขซ้ำกับเลขเบิ้ลครับ เพิ่นดึงเด่นมากก็มี3มี7มี8ครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าติด7อยู่ ครับ เอาเลขเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผมสำหรับของพ่อไพบูลย์พี่น้องที่ติดตามเป็นแฟนครับพอจะรู้ดีครับพี่น้องเนาะเลข เด่นเพิ่นนี่ก็เดินดีมากครับผมเดินดีมากกว่าหลุดครับผม ครับโดยถ้าเทียบกันแล้วครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับผม3 กุมภาพันธ์68ครับผมตำลาวครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อครับพี่น้องครับผม เลขเบิ้ลก็ออกเทิงไทยเทิงลาวเลยครับพี่น้องครับ เบิ้ล ลาวเบิ้ลกับวันศุกร์ก็คือ77ลาวไทยกับ เบิ้ล00ครับผมครับมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อครับสำหรับ ตำลาวครับวันที่3 กุมภาพันธ์68ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอครับ นำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับนำเชียร์พารวยครับผม
ครับ อยู่ไสน้อพ่อนี่
โรงเรียน
โอ้อยู่เฮียน
กินเอาเต้าแล้วว่ากำลังสิไปใส่ด่างกุ้งด่างติ้วนั่นละมัน เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้ใส่รุ่นหวย
อ๋อ อ้อหลุ่นหวยนะพ่อเนาะออก00 700ครับ
ครับครับ
เบิ้ลโอ้เบิ้ลครั้งนั้นเลขก็ได้เบิ้ลก็เบิ้ลเบิ้ลไปเบิ้ล00บัดนี้
พอไปบุญบอก FC พอไปบุญกันเด้อ
ครับพ่อ
หวยคำนวณนี่คือกล้อง ช่องเดียวคือเก่ามาเชียร์เนาะ
แม่นครับผม
หวยอันตำเล่ากะน้ำเชี่ยพารวยเด้อครับเด้อ
ครับ
หวยฝันครับหวยฝันกับอูน้ำชัยช่องเดียวครับผม
ครับผมช่องเดียว
โอ้ที่เราฝันศูนย์ครับศูนย์เนี่ยอูน้ำชัยว่า <laughs> มันกระโดดขึ้นบนพ่อมักข้างล่าง
อ๋อครับพ่อ ครับ
005ก็ซื้อข้างล่าง
โอ้เนาะพ่อเนาะเสียดายครับ
02พ่อเล่นชุดเดียวอันข้างบนนะเก่ามาเชื่อพ่อเล่น702 720นี่ล่ะ
ครับ
072นี่ล่ะ
เลขรัฐบาลไทยพ่อก็ โอ้เฉียดไปแล้วพ่อเนาะ
แม่นครับ
ให้เจ็ดมากครับ เสียดายครับ
พ่อตัดเด่นทั้ง6จุดเลยเด้
207 ครับ
0220
มันเบิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ 702เด้อ700วันโอ้ย
เอาว่ากันไหมครับ <laughs> ครับ เอามาเล่าก่อนนะพ่อว่าหั
อันนี้ ตามเล่าเนาะ
นเล่ากับ277อีกแล้วพ่อ จริงๆ
แม่เปิด
เลขพ่อก็มี2กับ7อยู่แล้ว
ครับครับ
เอา
เอามาครบบนเนาะครับเนาะ
ครับผม
เด่นบนครับ0 3 4 5 8 9
034 589
ดึงเด่นครับดึงเด่น058ครับ
058ครับ
นี่แหละครับข้างบนครับ058นี่ไปประกบกับอาจารย์ใดที่เพิ่นว่ามาบนก็ไปประกบกันได้นะครับเด้อ
ครับพ่อ
ครับจัดชุดพ่อจัดให้ สัก2ชุดเนาะแล้วก็มี3ตัวนำ
ครับผม
เอา03กับ08
03 08
อีกชุดหนึ่งน้ำเจ้าพารวยครับเอา85น้ำนะครับ
85ครับผม
ครับครับ เอาบันนี้บางที่มันมาก ครึ่งงวดที่แล้วเนาะบางที่มันมา3ตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
ที่ได้โต๊ะได้แต่งกันครับ3ตัวครับ503 908
503 908
585 985
585 985
ครับผมก็มีเท่านี้แหละครับ
ครับ นี่เป็น ตำลาวเด้อครับผมครับถ้าวิ่นกันมากกับนี่แหละครับพี่น้องเนาะเต็มๆครับผมของงวดนี้ ครับเลขมาครบบนครับ เอาพี่น้อง FC ที่มักเลขบนบ่ว่าจะเป็น 2 ตัว 3 ตัวครับผมงวดนี้ก็ติดพ่อไว้เด้อครับผมครับแต่ว่าเลขเด่นนี่จังใดก็ต้องมีเห็นเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ 100% ครับ มีมาให้เห็นครับ
058 ครับ เอาเด้อก็มีรัฐบาลไทยต่อเด้อครับพี่น้องครับ ก็ติดพ่อไว้ครับผมปล่อยต่องวดครับไปเบิ่งนำกันว่า งวดนี้พ่อจะเด่นตัวใดครับพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ปีใหม่มาก็ถือว่าเข้าเด้อครับผมเลขเด่นบนของเพิ่นครับ พ่อนำเชียร์พารวยก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผมมื้อนี้
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับพ่อ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับผมครับ3 กุมภาพันธ์ 68ครับพี่น้องมาครบบนเด้อครับผมมาครบบนครับ ล่างไม่เกี่ยวครับพี่น้องเนาะเล่นบนไปเลยครับผม034589ครับผม ลองเอาไปเทียบกับ สายวินครับบ่ว่าจะเป็น ป้าดาหรือว่าแม่แสงจันทร์เด้อครับผมครับ แล้วก็ เด่นบนครับพี่น้องเนาะเด่นบนเป็น058ครับผมเด่นบน058คือดึงออกมาครับพี่น้อง ครับ2ตัวบน03 08 85ครับ แล้วก็3ตัวบนมี503 908 585และ985ครับพี่น้องครับ เอา เด่นบนเดินดีครับผม058ที่เพิ่นดึงออกมาจากเลข6ตัวมาครบบน ครับเอาไปประกบกับเสี้ยนใดก็ได้ครับผมที่พ่อบอกหรือว่าเบิ้งที่เป็นวินในนี่แหละครับพี่น้อง ครับเพื่อได้โชว์ได้ลาภไปนำกันเด้อครับผมครับ3 กุมภาพันธ์ 68ครับเอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับตำลาวครับสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะ เอาเงินลาวครับพี่น้องครับผมบัดนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ